ใครอยากจะเข้า clan ฟังทางนี้ครับ ตอนนี้ clan ไทยสมาร์ทได้มีพื้นที่จำนวนให้สำหรับคนที่อยากจะเข้า clan จำนวน6คน ซึ่งสามารถเข้าได้นะตอนนี้เลยนะครับ ที่หลังจากคลิปวิดีโอนี้ลงไป ซึ่งผมไม่ได้อยู่ใน clan นั้นเลยนะ แต่ มันเป็นสาขา2นะครับผม clan ไทยสมาร์ทเนี่ยแต่สาขาแรกอีกอันหนึ่งกำลังสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ชื่อ clan อะไรดีเพราะว่าไม่มีคนสร้าง แต่ถ้าหากใครที่อยากจะเข้าสาขาแรกตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวรอให้สร้างให้เสร็จแล้วผมจะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้สาขา2ไทยสมาร์ทสามารถเข้าได้มีหัวหน้า clan คนใหม่ ชื่อว่า เวเลตตี้หรือพิกกี้นั่นเองสามารถเข้าไปกันได้นะครับผมเนาะ นะครับ ส่วนกฎก็มีทั้งหมดอยู่3ข้อ 1 ถ้าไม่ on เกิน 5 วันจะทำการไล่ออกทันที แต่ ถ้าหากคุณติดธุระสามารถแจ้งได้ เราจะไม่ทำการไล่ออกคุณเป็นเวลา 14 วัน แต่ถ้าหากเกิน 14 วันแล้วจะไล่ออกทันที 2 ถ้าไม่มีการวางขายของเลยเป็นเวลา 7 วันจะทำการไล่ออกทันที และ 3 ให้เน้นฝั่งฟาร์มแอ่งตลอดเวลานะครับ เพราะว่า ฝั่งแอ่งนี้เนี่ยมันจะอัปเกรดยากมากๆนะครับผมในการเวลแต่ละเวลนั่นเอง กฎตรงนี้ใช้ทั้ง2 clan นะครับผมเนาะใครที่อยากจะเข้าก็สามารถเข้าได้นะครับผมเนาะตอนนี้ clan ไทยสมาร์ทว่างอยู่นะ นั่นเอง